นี่จะมาชงกาแฟยามบ่ายนะครับ ง่วงๆ นี่ของค่ายบราวนี่นะครับ เป็น โรบัสต้า ในระนองนะครับ ชงกาแฟง่ายๆที่บ้านที่ทำงาน ช่วงนี้เราติดโควิดนะครับ ผมก็ทำงาน ไม่ได้หยุดเหมือนกันนะครับ ไม่ได้มีผลกระทบอะไร บริษัทผมคนน้อยครับ เป็นแค่ warehouse แฟง่ายๆโรบัสต้าระนองครับ บดง่ายๆ ชงกาแฟอย่าไปคิดอะไรเยอะ ต้องไปติดกับ มาตรฐาน standard ครับเอาตามใจเราเลย หอมดีครับ กาแฟลงไป เติมน้ำเลยครับง่ายๆ ก็รอ4 นาทีครับ ช่วงนี้ก็โควิดระบาดนะครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ แต่ผมก็ทำงานปกตินะ ไม่ได้หยุดไม่ได้อะไรนะครับบริษัทผม ก็ ทำงานปกติของผมเป็นแค่ warehouse เป็นโกดังสินค้าเฉยๆ เราแค่ อยู่บ้านที่อยู่ที่ทำงาน มีเครื่องบดดีๆสักตัวหนึ่ง มีกาแฟดีๆ แค่นี้เราก็ชงกินที่บ้านเองได้แล้วครับ ไม่ต้องไปซีเรียส ไม่ต้องไปซื้อกาแฟ ไม่ต้องไป ออกไปข้างนอกให้มันเสี่ยง คนที่อยู่บ้านก็ดูแลสุขภาพ ผมอิจฉานะ อิจฉาคนได้อยู่บ้านนะครับ ผมต้องทำงานนะ ว่างๆก็ติดตามช่อง YouTube นะครับ เพิ่งจะเริ่มหัดทำใช้มือถือถ้าเล็บถ่ายปกตินะครับ ภาพอาจจะไม่คมชัด เสียงอาจจะพูดไม่รู้เรื่องบ้าง รู้เรื่องบ้างก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ก็มือใหม่ ก็ลองทำดูครับ มันอาจจะมีรายได้เพิ่มขึ้นมาหรือไม่มี สนุกสนุกแล้วกันอย่าไปถืออะไรมากครับ ก็ผ่านไป นาทีกว่า ก็ ช่วงนี้ดูแลสุขภาพนะครับ เป็นห่วงทุกคนนะครับ นี่เรามาชง ตั้งชื่อว่ากาแฟกากๆนะครับ มันก็จะมีกาก กาแฟนะครับ 4 นาที ซีเรียสครับ เรื่องชงกาแฟไม่ต้องไปยึดติดกับ standard อะไรมันมากมายครับ แค่นี้เราก็ได้กินโหแต่ผมบอกเลยว่า กาแฟหอมมาก หอมจริงๆครับ ไม่ต้องอะไรมากมายเลย กาแฟโคตรหอมผมบอกเลย ผมใส่กาแฟ15 กรัมนะ ใส่ผิดเลย ว่าจะใส่10 กรัม น้ำ150ใส่กาแฟ15 กรัมน้ำ15น้ำ150ก็ แต่ก็นะไม่เป็นไร อย่าไปยึดติดอะไรมากครับ เมนูนี้นะครับ กาแฟกากๆยามบ่ายครับ กาแฟหอมๆ หอมมาก 4 นาทีแล้วนะครับ ก็ ช้อน ผม อย่างนี้นะครับ 6 นาฬิกา 12 นาฬิกา 3 นาฬิกา 9 นาฬิกา หลังช้อนนะครับ ครั้งที่1นะครับ ครั้งที่2กาแฟตกไปก้นแล้วนะครับ แล้วก็ ครั้งที่3ไม่ได้คนนะครับ ใช้ปาดเอา แค่นี้เราก็ได้กินกาแฟแล้วนะครับ กากตกลงไปข้างล่างหมดแล้วนะครับ นี่ครับ เมนูนี้ กาแฟกากๆครับ ถ้ายังเหลือข้างหน้าก็ แทบจะไม่มีกากเลยนะครับ กาแฟดีๆ เครื่องบดดีๆ แล้วเราก็มีแก้วดีๆครับ สักใบหนึ่งไม่ต้องแพงมาก ดูแลเล็ก กากาแฟกินได้นะครับ กาแฟยามบ่ายครับ